วันนี้ที่กระทรวงพาณิชย์ นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายครั้งที่ 1 ว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินการแก้ไขปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนและผู้ประกอบการ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้แก่กรมศุลกากร สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ.และสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ.ในการตรวจสอบสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจำนวน 2 ชุด โดยชุดแรกมอบหมายให้นายณพินทร์ศรีสันพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยา SME รวมถึงแก้ปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพ และคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการค้าที่จดทะเบียนไม่ถูกต้อง พร้อมยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จะเห็นผลเป็นรูปธรรมภายในระยะเวลา 30 วันอย่างแน่นอน
เรื่องนี้ท่านนายกมีความกังวลมากโดยเฉพาะสินค้าที่ด้อยคุณภาพและมีผลกระทบต่อประชาชน เรื่องดังกล่าวเนี่ยเราจะให้เสร็จภายใน 30 วันนะครับ ตามบัญชาของพระท่านนายกรัฐมนตรี เราจะแก้ไขเรื่องนี้ให้เห็นผลก็ได้กำหนดให้หน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมกัน แล้วก็จะประชุมกันใหม่อีกครั้งในเดือนธันวา
นอกจากนี้นายพิชัยยังกล่าวอีกว่า ล่าสุดแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์เทมูของประเทศจีน จะติดต่อขอเข้าจดทะเบียนการค้าในประเทศไทยเร็วๆนี้ ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศได้เข้าไปติดต่อพูดคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นไปตามข้อกฎหมายที่มีและเข้มงวดมากขึ้น เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคและผู้ประกอบการของไทย ซึ่งในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้ ตนเองจะเดินทางไปยังประเทศจีนเพื่อพบผู้บริหารระดับสูง และปรึกษาหารือเรื่องการค้าการลงทุน เนื่องจากจีนถือเป็นผู้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน